นะคะ อันก็ ถักมาจน ถึงแถวที่ สับปะรด อ้าปากอยู่อย่างเงี้ยนะคะ อีกข้างอันตัดไหมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มาถักอีกข้างหนึ่งให้ เท่ากัน เนี่ยค่ะ พอเท่ากันเสร็จเรียบร้อย เราก็จะเชื่อมต่อ เข้าไปกับตรงนี้นะคะ เราต้องตัดไหมค่ะ <coughs> ตัดไหมไปเริ่มงานใหม่ที่ด้านข้าง ก็บางท่านก็อาจจะว่าคอวีลึก แต่ของอันไม่ลึกนะคะ นิดเดียวเอง เพราะว่าเชื่อมสับปะรดเร็วค่ะ สับปะรดลูกที่หนึ่ง สอง สาม กำลังจะขึ้นลูกที่สี่ค่ะ อันเชื่อมสับปะรดละ อันนี้ก็คอไม่ลึก แต่ถ้าท่านที่ไปเชื่อมสับปะรดลึกๆกันนะคะ ชั้นถัดไปก็คอจะลึกค่ะ อันนี้เก็บปลายไหม เสร็จแล้วถักต่อ จนความยาวเท่ากันกับชิ้นหลังค่ะ ง่ายเลยเพราะว่า ก๊อปปี้ ชิ้นหลังได้เลย เนี่ยค่ะ ถักไปเสร็จแล้ว มาต่อไหมเข้ากับด้านนี้ ได้คอวีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เหลือก็ขั้นตอนการถักเพิ่มความยาวให้ยาวเท่าชิ้นหลังเท่านั้นเองนะคะ พอยาวเท่าชิ้นหลังแล้วเสร็จแล้ว เราถักแขนขึ้นมา แขนอันสี่ลายเองค่ะ สี่ลายแต่ว่าถักตรง ถักเหมือนเสื้อชิ้นหลังเลยนะคะ ก็คือถักตรงลงไป ก็อยากได้แขนยาวเท่าไหร่ก็แล้วแต่เรา แต่ในแบบเขาจะสับปะรดแค่ ห้า ห้าลายค่ะ ในแบบเขาสับปะรดแค่ห้าลายค่ะ แต่ว่าแล้วแต่เราเลยเราอยากได้แขนยาวเท่าไหร่ อ๋อ ใน ในแบบเขาเจ็ดลาย เพราะว่าไปคลุมถึง ไปคลุมถึงเลยข้อศอก เอ่อ เลยข้อตรงนี้ไปค่ะ คลุมถึงนี่เลย เสร็จแล้วเราก็มาต่อไหมเข้ากับด้านข้าง แล้วก็ถักลายสับปะรดเหมือนเดิมเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ ลายสับปะรดเหมือนเดิมไปเรื่อยๆอันนี้เชื่อมต่อ ปิดเลยนะคะ เพราะว่า สับปะรดถูกปิดไปเรียบร้อย แล้วก็ปิดสับปะรดเลย อันจะถักดูให้จบแถวนี้นะคะ ที่เหลือเราก็ ก๊อปปี้ ลายสับปะรดเหมือนเดิมไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถักเพิ่มความยาวไปเรื่อยๆ แล้วแต่ตัวเสื้อเราชิ้นหลังเรายาวเท่าไหร่ ชิ้นหน้าก็ต้องยาวเท่านั้นนะคะ ยาวเท่ากัน ที่เหลือก็ไปถักแขนได้เลยนะคะ ถักแขนความยาวของแขนก็มาวัดจากด้านข้างดู แล้วก็ลองทิ้งตัวลงไปดูว่าจะกี่ลายที่เราชอบ บางท่านก็อาจจะห้าส่วน บางท่านก็อาจจะไปปิดที่ข้อมือ ปิดข้อมือ ปิดข้อนี้เลยนะคะ อันนี้ลายที่สอง ค่ะ ปิดสับปะรดลูกที่สอง ลายที่สาม สีนี้อันถักกลางคืนไม่ได้ค่ะ ตัวนี้จะช้ากว่าชาวบ้านเขา ถ้าสีสว่างแป๊บเดียวเสร็จค่ะ สีนี้กลางคืนไม่ได้จอด กลางคืนจอดค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่งมาด้านนี้ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปเขาก็จะสับปะรดเข้ามา แต่ว่าไม่ค่อยชอบ ถุงเงินถุงเงินลูกอย่ากวน ไม่ค่อยชอบเป็นรูโบอันจะปิดลงไป หนึ่งหลักลงไปตรงนี้ค่ะ โอเค เสร็จแล้วก็มาที่ด้านนี้ อ่า โอเคเสร็จแล้วแถวต่อไปเราจะต้องขึ้น อ่า ขึ้นแบบนี้นะคะ สามตัว ก็ขึ้นตัวที่สองตรงกลางหลักเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย ขึ้นตัวที่สองลงไปตรงกลางหลักเลยนะคะ ที่ปกติเราจะต้องขึ้นตัวขั้นลายสามตัว หนึ่ง สอง สาม ค่ะ พอแถวนี้เราก็ขึ้นตัวขั้นลายตรงกลางหลักนะคะ จะได้ไม่เป็นรูโบ ไม่ชอบให้คอแบบมีรูตรงนี้ค่ะ อันเลยปิดลงไปหนึ่งหลักตรงนี้ เนี่ยนะคะ โอเค เสร็จแล้วที่เหลือก็ถักเพิ่มความยาวสับปะรดไปได้เลย อันใช้ฝ้ายลินินเบอร์สิบหกเส้นคู่นะคะ ไหมนี้ก็พอถักเสร็จก็ไม่รีดก็ได้ค่ะ ไม่รีดก็ทิ้งตัวสวย เข็มใหญ่หน่อย อ้าว ตรงนี้แค่โซ่หนึ่งก็พอ เข็มใหญ่หน่อยค่ะ เพราะว่าดึงได้เลย ถ้าเข็มใหญ่เราก็ดึงปิดได้เลย แต่ว่าหลักเขาจะสูงค่ะ ลายนี้อันอยากได้สับปะรดแบบให้หลักสูงอยู่แล้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ที่เหลือถักเพิ่มความยาวแล้วก็ถักแขนขึ้นมา อ่า มาเจอกันคลิปหน้านะคะ ก็อันจะสอนวิธีประกอบแขนแล้วก็ถักชายเสื้อเลย เก็บงานชายเสื้อเลยนะคะ คลิปจะเสร็จแล้ว ตัวนี้รอมานาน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 แสนนาน <coughs> ทยอยปิดไปทีละตัวสองตัวค่ะ อาทิตย์หนึ่งปิดตัวหนึ่ง แต่อันขึ้นขึ้นงานเยอะค่ะหลายตัว เพราะฉะนั้นก็ บางตัวก็รอนาน เพราะว่าอันขึ้นทีสี่ห้าตัว สอง สาม เสร็จเรียบร้อย ปิดตรงนี้ โอเคนะคะ จบงานได้คอวีแล้วนะคะ อันนี้ชิ้นแขนอันขึ้น อันขึ้นตอนขึ้นนะคะ หนึ่งลูก สองลูก อ้าว สามลูก แต่ถ้าเกิดนับขอบก็คือ ก็สามลูกอยู่ดี เพราะว่าอันนี้เป็นครึ่งหนึ่ง สามลูกจะได้แขนประมาณนี้ค่ะ ไซส์ ไซส์ เอ็ม ค่ะ ท่านที่แขนใหญ่ก็สี่ลูกไปเลยนะคะ สับปะรดช่วงแขนนะคะ วิธีถักเหมือนช่วงตัว โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ คอวี มาเจอกันคลิปหน้าคือถักเพิ่มความยาวให้เท่ากับชิ้นหลังเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ชิ้นหลังอันถักความยาวเท่านี้